ง่ายๆนะ
อ่า
แต่พอเขายุบไอ้นี่ปั๊บเนี่ยไม่มีเงินจะเลี้ยงครอบครัว
ครับผมนั่งฝั่งนี้เลยมั้งครับอาจารย์
ได้ครับ
อย่างอย่างเรื่องเรื่องปมทอาจารย์
ครับ
หลายคนก็สงสัยว่าทำไมอาจารย์คิดยังไงถึงได้ตั้ง ตั้งสภาคณาจารย์ขึ้นมาในเกษตร แล้วก็ตัวปมทนี่เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ครับคือผมเนี่ยเป็นคนคิดอะไรสองด้านอยู่ตลอดนะฮะคือที่เรียกกันว่าทางสายกลางเนี่ย
ครับ
นะฮะมองด้านหนึ่งก็มองอีกด้านหนึ่งและตอนหลังเนี่ยมูลนิธิโกมลคีมทองเข้ามาพิมพ์หนังสือผมเล่มหนึ่ง
ครับ
นะให้ชื่อว่าถ้าไม่มีวันนั้นก็ไม่มีวันนี้เนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลอย่างนี้
อืม ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นทีแรกเนี่ย
อ่า
มันมีการจัดตั้งที่ประชุมอธิการบดี
ทปอ
อ่านั่นแหละและผมไปเป็นเลขานุการของที่ประชุมนี้แหละ
ครับ อ๋อ
นะฮะพอตอนหลังเนี่ยผมเห็นว่ามันมันอิ่มตัวแล้วผมสำหรับผมว่ามันพอแล้วล่ะ
ครับ
ผมก็ถอนตัวออกมา
อืม
นะฮะนั่นแหละแล้วก็มาคิดว่าเอ๊ะเมื่อมันมีที่ประชุมอธิการบดีทำไมมันไม่มีที่ประชุมสภาคณาจารย์บ้าง
ครับ
เนี่ยคิดตรงนี้เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ตั้งที่เกษตรก่อนนะ
ครับ
ผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้มารยาทคือถ้าเราคิดมาปุ๊บเนี่ยผมอยู่เกษตรผมจะไม่ทำให้เกษตร
อืม
นะแล้วก็ก็จะไปคุยแบบธรรมชาติเนี่ยไปนั่งคุยอยู่ที่สภาคณาจารย์จุฬา
ครับ อ๋อ
นะคุยไปคุยมามันก็ตะล่อมเข้ามามันก็มาเกิดตรงนี้ขึ้น
สมัยโน้นนี่ใครเป็นประธานของจุฬาครับอาจารย์
เอ๊ะของจุฬานี่รู้สึกว่าจะมีอาจารย์เกษมสุวรรณกุลก่อนนะ
เป็นประธานใช่ไหมครับ
เข้าใจว่าอย่างนั้นไปไปอ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นอธิการบดี
อธิการนะ
นะแต่ผมผมจำไม่ได้ตรงนี้
ครับเพราะมันเก่า
มันเก่าฮะ
ปีสองสองสองสามครับ
ครับ ครับ
แล้วอย่างเกษตรเนี่ยเขาบอกว่าช่วงที่รัฐบาลหอยรัฐบาลธานินเนี่ยเขาโดนสภาคณาจารย์เนี่ยโดนสั่งให้ปิดตัวหมดเลย สมัยปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าอย่างอย่างเกษตรนี่มีมีเรื่องทำนองนี้ไหมว่าอย่างจุฬาธรรมศาสตร์มหิดลเนี่ยเขามีมาก่อน แล้วพอถึงตอนหกตุลาหนึ่งเก้าเนี่ยหลังจากนั้นก็รู้สึกจะมีคำสั่งว่าให้ให้ยุบไอ้สภาคณาจารย์ซะอะไรเงี้ยฮะไม่ทราบว่าทางเกษตรมีมีทางนั้น
อาจารย์เกษมเนี่ยตอนนั้นมีทบวงมหาวิทยาลัยแล้ว
ครับฮะ
อาจารย์เกษมเป็นรัฐมนตรีทบวง
อ๋อครับ
นะฮะแล้วก็เมื่อผมคิดขึ้นมาก่อนเนี่ย หลายๆแห่งก็มารุมที่ผม
ครับ
ให้ผมเป็นประธานประธานที่ประชุม
เพราะอาจารย์อาวุโสที่สุดอยู่แล้วด้วยครับ
นะแล้วก็ จากนั้นมาเนี่ย ก็ มันมีการประชุมสภาเอสภาเนี่ย
ครับ
นะ ที่ประชุมประธานสภาอาจารย์เนี่ย
อ่า
แล้วก็มันมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้
ครับ
กับทบวง
อ๋อ
นะฮะนี่เมื่อมันมีเรื่องกับทบวงเนี่ยนะแล้วก็ที่ประชุมเขา ตะล่อมเขามาเรื่อยเรื่อยเรื่อยผลสุดท้าย
ครับ
ที่ประชุมอันนี้ก็ประกาศตัวเป็นศัตรู
กับทบวง
กับกับทบวง
อ๋อครับ
นะฮะ มีจดหมายถึงอาจารย์เกษมสุวรรณกุล
ครับ
นะฮะแล้วก็ ขอให้รัฐมนตรีลาออก
ครับ
นะฮะ
อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองเป็นอ๋อ
ด้วยอาจารย์เจิมศักดิ์นะเป็นเป็นหัวหัวเรือใหญ่คนหนึ่ง
เป็นกรรมกรรมการของธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
อ๋อ ครับ
แล้วก็ เมื่อผมเป็นประธานเนี่ยผมก็ต้องทำ
ครับ
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยผมก็ต้องทำต้องเซ็นชื่อ
ครับ อ่า
นะอาจารย์เกษมเนี่ยแกโทรศัพท์มาหาผมตอนนั้นผมไปทำไปลุยสวนอยู่ที่หนองแขมเลย
ครับ
อาจารย์เกษมโทรไปหาเลย
อ่า
อาจารย์ เสียแรง ที่ผมเคารพอาจารย์
ครับ
แกว่าอย่างนี้ ผมไม่พูดอะไรเลยผมถือคันตินิ่งเงียบ
ครับ
นะแทนที่จะไปป้ายคนโน้นป้ายคนนี้คนนั้นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี
ครับอ่า
นะ แล้วในที่สุดเนี่ย ผมก็มาเห็นว่าอืม มันถึงเวลาแล้ว
ครับ
นะ ที่จะต้อง ลาออก
อ๋อ อาจารย์เป็นประธานปมทอยู่ปีหนึ่ง
ครับ
ครับ
แล้วผมก็ลาออก
อ๋อ
พอผมลาออกตรงนี้เนี่ยมันก็หลุด
ครับ
นะฮะแต่ ผมยังเป็น
กรรมการ
กรรมการสภาอยู่หลายแห่ง
ครับ
เกษตรก็เป็น
อ่า
สงขลานครินทร์ก็เป็น
ครับ
นะรู้สึกจะมสทก็เป็น
ครับ
ที่ไหนหลายแห่งด้วยกันแล้วมันเกิดมันมาเกิดเรื่องที่มสทอีก
อันนี้คือสภามหาวิทยาลัย
ครับเกิดเรื่อง
ครับ อ่า
คือมันมีการไม่ถูกกันระหว่าง นายกสภากับอธิการบดี
ครับ
นะฮะก็ใครๆก็บอกว่าอาจารย์อาจารย์เป็นผู้ใหญ่นะ ควรจะพูด
ครับ
นะมาที่ประชุมแล้วก็ตั้งแง่ตั้งงอนกันตลอดมันทำอะไรไม่ได้เหรอ
ครับ อ่า
นะ ยิ่งกว่านั้นนะ ที่ประชุมของสภามสทเนี่ย
ครับ
ทั้งคณะเลยทั้งอธิการบดีทั้งรองมา
อ่า
พบผมที่บ้าน
ครับ
เขาอ้างบอกว่าอย่างนี้บอกว่า ถ้าท่านอาจารย์ไม่รับเป็นนายกสภา
นายก ครับ
แก้ปัญหานี้ไม่ได้
อ่า
นะผมก็นึกในใจเอ๊ะ ทำไมอ่ะ มันเป็นเรื่องข้างใน ทำไมคนข้างในถึงมาพูดอย่างนี้
อ่า
นะแทนที่ผมจะดีใจ ผมลาออกหมดเลย
ครับ
ละเมื่อลาออกแห่งหนึ่งก็ต้องลาออกทุกแห่ง
ครับครับ
นะผมลาออกจากมสธ
ฮะ
ผมลาออกจากเอ่อเกษตรด้วย
ครับ
นะลาออกจากสงขลานครินทร์
อ่า
นะอะไรเนี่ยนะมันผลสุดท้าย เมื่อผมลาออกแห่งผมก็ต้องลาออกหมด
ครับ
นะเพื่อทำตัวให้เป็นกลาง
อ่า
นะฮะเกษตรโกรธผม
ครับ
เนี่ยทำไมถึงได้มาดูถูกเกษตร
อืม
แต่สงขลานครินทร์กลับให้กิตติมศักดิ์ผมเลย
ครับ
แล้วบอกศรัทธาครับ
ครับ
เนี่ยมันมันมันมีเรื่องอย่างเนี้ย
ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของสงขลาใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมไปรับที่นู่นที่ปัตตานีนู่นนะฮะ
ครับ แล้วอาจารย์มองบทบาทของสภามหาลัยในการกำกับมหาลัยยังไงฮะ ที่ผ่านมา
อื มผมว่าเวลานี้เนี่ยนะที่ใครๆก็พูดกันนะ
ครับ
มันน่าจะเป็นจริงนะฮะ
ครับ
นะว่ามันเป็นสภาตรายาง
อ๋อ <laughs> ครับ
นะฮะคือมาผมผมได้เห็นตอนนั้นผมเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของทบวงด้วยนะ
ครับ
นะ
อ่า
แล้วก็เป็นอยู่สี่ปีนะ
ฮะ
นะไม่ใช่สี่ปีสี่สมัยต่อกันเรื่อยเรื่อยเรื่อยมา
ก็ สิบสอง เอ่อ สิบหกปี
อ่าอ่า
ครับ
และสิ่งที่ผมเห็นมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นนะหนักมากตรงนี้ที่ไหนก็เสนอมาตั้งคณะตั้งภาควิชาอนุมัติหลักสูตรมันอยู่ที่นี่แต่ไม่เห็นจะมีเรื่องคนเลย
ครับ
นะฮะก็ผลสุดท้ายผมก็ถอนตัวออกมาอีก
ครับ
ก็มาคิดว่าเอ๊ะถ้าเรามาอยู่อย่างอิสระเนี่ยเราจะช่วยเรื่องการศึกษาได้มากกว่าไปอยู่ในระบบในระบบของมัน
อ๋อ ครับ
นะฮะผมมองการศึกษากว้าง
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะในรั้วของสถาบัน
อ่า
ผมมองการศึกษาที่ธรรมชาติของมนุษย์หนึ่งละ
ครับ ครับ
นะฮะธรรมชาติของสังคมอีกหนึ่ง
ไม่อยู่ในกรอบของปริญญา
ใช่ครับ
ครับ
อ่า
ทุกวัน
ผมถึงทำงานนั้นถึงเดี๋ยวนี้อ่ะ
ครับ <laughs> ทุกวันนี้เหมือนคนกำลังเห่อปริญญากัน
ใช่ครับ
จนมากเหลือเกิน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะฝากเอาไว้
ครับ
ก็คือว่าเอ่อไอ้เรื่องปริญญาอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะคำว่ามหาวิทยาลัยฝรั่งเขาก็บอกไว้ว่า universe
ครับ
ทำไมเราไม่เรียนจากโลก
ครับ
เรามาเรียนจากไอ้ฝาสี่ด้านในห้องเนี้ยแค่เนี้ยนะฮะตอนผมเป็นอธิการผมก็ถูกว่าเพราะผมพาลูกศิษย์ออกข้างนอก
อ่า ครับ
นะฮะเนี่ยอธิการใจดีกับเด็กตรงนี้
อืม
นะผมให้อิสระกับนิสิต
ครับ
จะทำอะไรได้นะแม้แต่สิบสี่ตุลาเนี่ยเวลานี้คนสิบสี่ตุลาหลายคนยังติดต่อผมอยู่
ครับ
นะฮะ
อ่า
ธีรยุทธ์เองก็ ในกระแสเนี่ย
ครับ
มันก็ถึงกัน
อ๋อครับ
นะฮะ สมบัติ
ธำรงธัญวงศ์ที่เป็นอธิการบดี
อ่า นั่นแหละ
นิด้าครับ
นี่สมบัติเนี่ยเรียนเก่งมาก
ครับ
นะเป็นเด็กเกษตร
อ่าใช่
นะ สามปีครึ่งเขาจบนะ
ครับ
แต่เขาไม่ยอมจบ
อ๋อ
เขาจะทำสิบสี่ตุลาเนี่ยเขา drop สักวิชาหนึ่งเพื่อจะให้มันอยู่
อ๋อมีสถานะเป็นนักศึกษาอยู่
อ่าอ่าเนี่ย
ครับ
แต่มาตอนหลังนี่ขอโทษนะผมพูดตรงๆนะนะถ้าผิดก็ขอขออภัยด้วยนะ
ครับผม
ว่าธีรยุทธ์กับสมบัติไม่ค่อยถึงกัน
อ๋อขาดการติดต่อ
อ่า
ครับคือคนเก่งๆครับ
ประสานมฤคพิทักษ์ ยังติดต่ออยู่
อ่า
มีอะไรก็มาปรับทุกข์กับผมอยู่บ้าง
ครับ
นะ
คือคนเก่งๆในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ไม่ทำงานเป็นเครือข่าย
ครับ
ไม่มีความร่วมมือระหว่างกัน
ครับ
ต่างคนต่างมี
อ่า
โดดเด่นของตนเอง
อ่าทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งนะไอ้สภาอ่าเอ่อเอ่ออธิการบดีเนี่ย
ครับผม
นะเอ่อคือหลังจากที่หลายๆแห่งพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็น
มีมหาลัยใหม่ๆราชภัฏสี่สิบเอ็ดแห่งราชมงคล
มหาวิทยาลัย นี่ ระบบมันผิดกัน
ครับผม
ราชภัฏนี่ทั่วประเทศเลยหนึ่งเดียวเนี่ยนะ
ครับ
นับได้แล้วไม่รู้จักเท่าไหร่
ครับ
ทีนี้มานับตรงนี้ไอ้ตรงที่มันหลายๆอันเนี่ยแทนที่จะนับว่าหนึ่งเดียว
ฮะ ครับ
นี่นะครับตรงนี้มันทำให้สภาเอียงเลย
ครับเพราะว่าเวลาโหวตกันเนี่ยเขาโหวตทีเดียว
ครับ
สี่สิบแห่งเนี่ยเขาก็ชี้นำสังคมได้
อ่า ใช่
ผมผมในที่ประชุมปมทเนี่ยก็คุยกันว่าเราน่าจะมีสมาพันธ์อาจารย์มหาลัยแห่งประเทศไทย
เออ
พวกประธานสภาคณาจารย์ทั้งหลายเนี่ยมาคุยกัน
เออ
แต่ว่าคือเราก็คงคุยกันเฉพาะยี่สิบสองมหาลัยเดิมสังกัดทบวงไม่ได้ก็จะเป็นว่าทุกมหาลัยต้องมาคุยราชภัฏราชมงคล
ครับ
แม้กระทั่งเอกชนก็ต้องมาคุยแต่ว่าเวลาคุยเนี่ยจะให้บอกว่าราชภัฏสี่สิบเอ็ดแห่งสี่สิบแห่งเนี่ยมีเสียงเท่านั้นเลยเนี่ยมันกลายเป็นเสียงส่วนใหญ่ไปเป็น
เออ ใช่ ใช่
rule rule by majority
อ่ามัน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 ทำให้เสียสมดุล
ครับก็เลยบอกกันว่าถ้าอย่างนั้นนะก็เป็นว่าต่างคนต่างมีหนึ่งเสียงแล้วกันก็คือสังกัดทบวงเดิมก็ทั้งหมดอะถือว่าเป็นหนึ่งเสียง
ผมเห็นด้วยนะกับการที่จะจัดตั้งไอ้สมาพันธ์เนี่ย
ครับ
นะถ้าทำแล้วฐานมันอิสระจริง
ครับ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับทางการผมไม่ใช่ว่าราชการหรอก
อ่าฮะ
คำว่าทางการคือ formality
ครับ
นะฮะจะเป็นราชการหรือไม่ไม่อีกเรื่อง
อ่า
อ่าอ่า
ครับคือราชการอาจจะรองรับแต่ว่าไม่ใช่มาครอบว่าต้อง
ครับ ครับ
ก็ก็จะเป็นการคุยกันเองอย่างวันที่หนึ่งกันยาเนี่ยก็จะนัดพวกประธานสภาของราชภัฏราชมงคลมาคุยกันด้วยในเรื่องนี้
อ๋อ ครับครับ
คราวนี้ย้อนกลับมาเรื่องสภาคณาจารย์นะฮะอาจารย์ บางบางมหาลัยนี่ไม่มีสภาคณาจารย์นะฮะอย่างอย่างของที่มสธที่อาจารย์ไปเป็นกรรมการสภามหาลัยเนี่ยไม่มีสภาคณาจารย์
อ่า เออ เออ
เพราะว่าท่านอาจารย์วิจิตรท่านบอกว่าจริงๆแล้วสภาคณาจารย์เนี่ยเทียบกับในต่างประเทศมันคือมันคือสภาวิชาการมหาบางมหาลัยเนี่ยเขาใช้ตั้งเฉพาะคนที่เป็นศาสตราจารย์ด้วยซ้ำไปว่าเอาคนที่เป็นศาสตราจารย์เข้ามาแล้วก็พิจารณาเฉพาะเรื่องที่เป็นเป็นด้านการศึกษาด้านนโยบายด้านหลักสูตรเป็นหลัก
ขอโทษทีนะ ผมคิดว่าครูบาอาจารย์
ครับ
ควรจะภูมิใจในศักดิ์ศรีของตัวเอง
ครับ
นะแต่ว่าไม่ใช่มาคิดว่าตัวเองมีปมด้อย
ครับ
นะครับแต่เวลานี้มันอ่านได้
อ่า
หลายๆแห่ง
ครับ
คล้ายๆกับว่ามันไม่เป็นไม่มี self reliance
ครับ
นะฮะมันขาดตรงเนี้ย
อ่า
คิดว่าตัวเองมีปมด้อย
อ่า
เพราะไม่มีปริญญาเอก
อ่าครับ
เนี่ย นะดูได้ง่ายๆนะฮะสมัยที่ผมเป็นอธิการบดีผมใส่เสื้อครุยปริญญาตรี
ครับ
ยืนอยู่กลางกลางดงปริญญาเอกเป็นแถวเลยจนกระทั่งลูกศิษย์หลายคนเขาศรัทธา
ครับ
นะฮะผมคิดว่าผมเป็นคนนะ
อ่า
เมื่อผมเป็นคนเนี่ยผมอยู่ที่ไหนผมก็เป็นคน
อ่า
ใครจะอะไรมาครอบผมไม่ได้หรอกแม้จะปริญญาเอกนะฮะ
ตรงตรงนี้มันน่าสนใจว่าประเทศไทยเนี่ยมันให้ความสำคัญกับยศตำแหน่งมากเหลือเกิน
ใช่
แม้กระทั่งสสเนี่ยก็ไปกำหนดว่าต้องจบปริญญาตรี
เออ
ทั้งที่หลายๆท่านเนี่ยถ้าพูดถึงความรู้ทางด้านการเมืองเนี่ยผมว่าเขาเกินปริญญาเอกไปแล้วด้วยซ้ำอย่างคุณบรรหาร
นี่ผม ผม
คุณชวน
เอ่อผิดหวังกับเอ่อมีพรรคอยู่พรรคหนึ่งผมไม่เอ่ยชื่อพรรคอะไรหรอก
ครับ
นะหัวหน้าพรรคแท้ๆเลยเดี๋ยวนี้เป็นหัวหน้าพรรค
ฮะ ครับ
นะเขาพูดเป็นยังไงตอนนั้นกำลังขัดขัดกำลังหาเสียงกันอยู่ถ้าผมได้เป็นเนี่ยผมจะให้อาอาจารย์ในมหาลัยมีปริญญาเอกทุกคนเขาพูดอย่างนี้
ครับ
โอ้มันอะไรกัน
เขาเทียบตามมาตรฐานการแข่งขันของนานาชาตินะฮะเพราะว่าเวลาบอกว่าเป็น World Class University เนี่ยตัวเลขหนึ่งเนี่ยก็คือจะต้องมีปริญญาเอกเป็นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
แล้วถ้าอย่างนั้นผมไม่ยอมไปเรียนปริญญาเอกก็ว่าไงอ่ะ
ครับ
ผมได้ทุนกับใครก็อยากจะไป
ก็
เงินเยอะด้วย
ก็ในมหาลัยเดิมเนี่ยเขาคงไม่ทำอะไรถ้าเผื่อว่าอย่างอย่างผมเนี่ยเกิดผมอยากจะย้ายมหาลัยนะฮะอาจารย์ผมไปสมัครที่อื่นเนี่ยเขาก็ต้องถามผมว่าผมจบปริญญาเอกหรือเปล่ากลายเป็นว่าผมก็คงต้องอยู่มหาลัยตัวเองไปเรื่อย
ผมก็เลยเขียนบอกว่านี่มีบทความที่เขียนว่าทำไมถึงอยากเป็นมหาลัยกันนักกันหนา
ๆครับ
เออ
แล้วก็เลยลืมคนที่เป็นชาวบ้านลืมสังคมระดับล่างไป
เออเออ ครับเหยียบไม่ถึงดินนะ
นะ
นะ
ครับ
เนี่ย
ก็แสดงว่าสภาคณาจารย์เราเนี่ยจริงๆเราไม่ควรจะไปยึดตรงเรื่องวิชาการที่มันเป็นหลักสูตรอย่างเดียว
เออ ใช่
ผมผมมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยสภาคณาจารย์เนี่ยเป็นตัวแทนของบุคลากรเป็นปากเป็นเสียงแล้วมี
ครับ ผมนั่งอยู่ในกรรมการทำบุญ
ครับ
มันมีอยู่อันหนึ่งครั้งนั้นมีมหาลัยใหญ่แห่งหนึ่ง
อ่า
ของรัฐนี่แหละ
ครับ
ขอเปิดสอนวิเอ้ยเปิดสอนภาษาต่างชาติต่างๆนะเขาอ้างว่าจะได้เป็นนานาชาติ
ครับ อ่า
ผมเลยมาจับเขียนมาว่าเราจะเป็นนานาชาติหรืออยากจะเป็นทาสต่างชาติกันแน่
<laughs> ครับ
ใช่ไหม
อ่าฮะ
เออแล้วไปด่าเขาด้วยนะคนเราเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่พอใจไม่ถูกใจนะ นั่นแหละมองสวนกลับให้ดีนะไอ้คำด่าเนี่ยมันเป็นตัวสารภาพความความจริง
ครับ อ่า ครับ
นะฮะเขาว่ายังไงเขาบอกว่า เฮ้ยไอ้ญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่รู้ภาษาอะไรหรอกมันรู้แต่ภาษาของมันเออแล้วทำไมเขาเป็นนานาชาติได้
ครับ เออยิป
ทำให้มันดี
อ่า
นะครับทุกอย่างเป็นตัวของตัวเอง
ครับ
นะมีอยู่แค่นั้นน่ะ
ญี่ปุ่นนี่เขาเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรก็ตามเนี่ยเขาแปลเป็นภาษาตัวเองหมดเลย
ครับ
แต่บ้านเราเนี่ยกลายเป็นว่าตำราที่เป็นชั้นสูงเนี่ยไม่มีภาษาไทยครับเพราะเพราะไม่คุ้มที่จะเขียนไม่ไม่คุ้มที่จะตีพิมพ์
ไม่มี อืม ไต้หวันเนี่ยมันหลุดออกมาจากจีนก็จริง
ครับ
ไปดูเถอะถนนทั้งสายไม่มีอะไรนอกจากภาษาของเขา
ครับ
ติดไว้นะของเรานี่ภาษาอังกฤษเป็นแถวเลย
ฮะ
นะ
<laughs> สะท้อนความเป็นทาส
ครับ
ตะวันตก
และที่ผมจะพูดเมื่อกี้ก็คือว่า ผมเห็นเวลานี้นะ ครูบาอาจารย์เนี่ย ที่ไปเป็น กรรมการสภามหาลัยของเขาเนี่ย
อ่า
นะ เมื่อออกออกแบบ
จะคุย
ฟอร์มคล้ายๆปริญญาเอกเลย
<laughs> ครับ
นี่มันอะไรกัน
เพราะมันดูสวยดูอลังการ
เออไม่ใช่เขาเขาเขา
<laughs> แล้ว
มีปมด้อยเขาคิดว่าเขาไม่ได้ปริญญาเอก
ครับ อ่าครับอ่าอืม
อ่า
แล้วผมสังเกตว่าหลักสูตรนานาชาติเดี๋ยวนี้มันมุ่งหาเงินมากกว่าที่จะมุ่ง
ใช่ งั้นมันก็ไปทางนี้นะ
ครับ
อ่า
และไม่มีการตรวจสอบด้วยซ้ำไปว่าจริงๆแล้วเขาสอนได้ดีแค่ไหน
เออ
ผมมองว่าอย่างความสามารถในการถ่ายทอดของเราเนี่ย มันไม่เท่ากัน
ครับ
อย่างเช่นผมผมเองเนี่ยผมว่าไปใช้ชีวิตอยู่อเมริกาหลายปี
อ่า
แม้กระทั่งผมยังไม่กล้าสอนภาษาอังกฤษเลยเพราะว่าเวลาผมคิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในหัวเนี่ยเวลาผมจะถ่ายทอดภาษาอังกฤษเนี่ยผมถ่ายทอดอย่างเก่ง ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วเด็กเขาจะรับแปดสิบผมเนี่ยได้สักเท่าไหร่
เนี่ย ในหลวง ในหลวงแทบจะทุกพระองค์นะ
ครับผม
ท่านมีอะไรหลายๆอย่างแม้แต่รัชกาลที่หก
ครับผม
ใครๆก็บอกว่ารัชกาลที่หกเนี่ยไปโตในต่างประเทศโตในอังกฤษ
ครับ อ่า
นะแต่ว่าผมเนี่ยยืนยันว่ารัชกาลที่หกไม่ถูกฝรั่งครอบ
ครับ
เพราะพ่อผมเนี่ยรับใช้
ครับ
พ่อผมเนี่ยลำบากชีวิตลำบากมาจนกระทั่งเขาเก็บ มาเลี้ยงเป็นเหมือนเหมือนเด็กเก็บตก
ครับ อ่า
แล้วก็ให้ไปเรียนอยู่ที่มหาเล็กหลวง
ครับ
นะก่อนที่จะเป็นวชิราวุธ
เพราะว่าบางทีเขาต้องใช้
นะครับ
ครับ
พิมพ์หนังสือ
เนี่ยพ่อเป็นคนสู้
ซึ่ง
อ่า
ใครๆดูถูก
มันเขาจะส่งอีบุ๊กอะไรก็ได้
ว่าไอ้เด็กบ้านนอกอะไรเนี่ย
สมัยนี้
พ่อสู้มากเลย
อ่า
นะ
สมัยนี้
สู้จนกระทั่ง
ซอฟต์ไฟล์กันได้กระดาษนะ
หลายๆอย่างเนี่ยขึ้นมาอยู่ระดับท็อปทั้งนั้นเลย
กระดาษต้องมาพิมพ์ใหม่
ครับ
และเสร็จแล้วพอพ่อจบวชิราวุธในหลวง มีทรงมี พระสอน
ครับ
ไปถึงวชิราเอ้ยถึงมหาลัยหลวงบอกนี่ส่งเขามาหาฉัน
อืม
นะแล้วท่านรับสั่งว่าไงรู้ไหม ท่านบอกกับพ่อผมบอกนี่ คนได้ที่หนึ่งของโรงเรียนเนี่ยหลายหลายคนถูกส่งไปต่อต่างประเทศ
ครับ
ข้าไปเรียนต่างประเทศมาแล้ว
อ่า
ข้าจะไม่ให้เจ้าไป
อ๋อครับ
ข้าจะสอนเจ้าเอง นี่นะครับ
ครับ
ตรงนี้ซึ้งมากเลยนะ
อ่า
ที่ท่านทรงตั้งเสือป่าก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย
แล้ว ครับ
ก็ต้องการที่จะให้พระองค์ท่านเนี่ยลงมาทำงานที่พื้นดิน
ครับ
นะครับ กับข้าราชบริพาร
อืม
นะ
แล้วแล้วคุณพ่ออาจารย์เคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเจ้าคุณนอไหมครับ
นะนี่ตอนที่ศพเจ้าคุณนอนอยู่ที่ศาลาวัดเทพอ่ะ
วัดเทพครับ
สามคนที่กอดคอกันนะพ่อผมหนึ่งนะ
ครับ
ชอบกัน
ครับผม
ชอบกันมาก
อ่า
รักกันมาก มีอยู่สามคนนะมีพ่อผม
ครับ
มีเจ้าคุณนอแล้วก็คุณพระสงฆ์
ครับผม
คุณพระสงฆ์นี่ผมได้ได้รู้จัก เพราะไปที่บ้านบ่อยๆ
เพราะเพราะตำนานเกี่ยวกับเจ้าคุณนอเนี่ยบางอย่างก็ผมว่าก็ดูแปลกๆไม่รู้ว่ามีใครชำระบ้างหรือเปล่า
เออ
อย่างว่าท่านไปเกี่ยวเกี่ยวหญ้ามากินเนี่ยจริงๆแล้ว
เออ
ท่านเกี่ยวมากินหรือเปล่า
อ่าอ่าผมเชื่อนะว่าเป็นได้นะ
ครับอ่า
อ่า
ครับแต่ก็ผมผมก็เคยบวชวัดเทพมาครับผมแต่ก็บวชสั้นๆนะครับ
อ๋อ ฮะถ้าหากว่าตอนนั้นศพเจ้าคุณนอยังอยู่ที่ศาลาแล้วมีภาพติดอยู่หน้าศพในภาพโตสักแค่เนี้ย
ครับผม
นะฮะนั่นนะสามคนนั้นหนึ่งนะคือพ่อผม
ครับ <laughs> เพราะว่าถ้าถ้าดูตามประวัติของของมหาดเล็กหลวงเนี่ยหลักๆก็คงเป็นเรื่องของท่านเจ้าคุณนอแล้วก็พญารามราคบนะฮะ
ครับ เออ
นะฮะ
ใช่
ครับก็ <coughs> ทีนี้ย้อนย้อนกลับมาในเรื่องของการศึกษานะฮะ
ครับ
ผมผมสังเกตว่าอย่างคนเก่าๆเนี่ยแม้จะใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนานๆนะแต่ว่าไม่ไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ไม่เป็นสำเนียงฝรั่งนะฮะเป็นสำเนียงไทยอย่างอ่าท่านอดีตนายกอานันต์ปันยารชุนอย่างเงี้ยคุณอ่าคุณหญิงจินตนาคือคือหลายๆคนเนี่ยเขาจะไม่พยายามว่าจะต้องพยายามตามเขาหมดเลยแต่สังเกตว่าเด็กสมัยเนี้ยแค่ไปเมืองนอกไม่กี่เดือนเนี่ยก็พยายามจะออกเสียงตาม
ครับ
accent เขาไปหมดนะฮะ
คือตรงนี้นะครับ ผมว่าคิดให้ดีนะ มาพิจารณาที่ตัวเราเอง
ครับ
ตัวเราเนี่ยมีร่างกาย มีจิตใจนะครับ ร่างกายเนี่ยเราทำเราปฏิบัติ
ครับ
นะ ไม่ มันไม่ใช่ตามเขานะ
ครับ
แล้วเมื่อเราจะคบกับใครเนี่ย ต้องกระทบไหล่ได้
ใช่
นะ
อ่า
เพราะฉะนั้นผมเองในตอนจบมหาลัยภาษาอังกฤษไม่กระดิกหู
ครับ
แต่ว่า มาตอนหลังลูกศิษย์บอกโอ้โหคุณพ่อเนี่ยพูดภาษาอังกฤษสำเนียงเพราะมากๆเลย
ครับ
นะเราจะพบเขาได้เนี่ย
<laughs> อ่า
เราต้องทำตัวให้เสมอเขาได้
ใช่
นะแต่ใจไม่ไปนะ
คือคือผมมองว่าเด็กบางคนไม่เข้าใจพยายามจะเรียนแบบเขาเนี่ยแบบ
เออ เออ
เป็นฝรั่งแต่ยิ่งกว่าฝรั่งเนี่ย
เออไม่ได้
แล้วเขาก็ไม่ได้ชื่นชมนะผมมองว่าฝรั่งเขาจะดูถูกเอาด้วยซ้ำไป
เออ ใช่
เพราะว่าก็มองเหมือนกับว่าทำทำได้แต่ว่าไม่ใช่
ครับ
เหมือนอย่าง เคยสังเกตว่าตอนที่เหมาเจ๋อตงคุยกับเฮนรี่คิสซิงเจอร์เนี่ย
เออ
ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้พูดชัดหรืออะไรต่างๆแต่ว่าเฮนรี่กลับต้องพยายามต้องเข้าไปฟังให้รู้ว่าเขากำลังจะพูดอะไร
คืออย่างนี้ถ้าเป็นทางการจริงๆเนี่ยนะเราต้องศึกษาจากเขาหลายๆเรื่องนะ
อ่า
นะแต่ไม่ใช่ตามก้นครับ
ครับ
นะแต่บางอย่างเนี่ย มันมีเหตุผล เราต้องเอามาคิด
ครับ
นะ เอ่อ การเจรจา เป็นทางการระหว่างประเทศเนี่ย
อ่า
ต่อให้ผู้นำเนี่ยพูดภาษาของเขาได้เขาไม่พูด
ก็ไม่พูดต้องมีศักดิ์ศรี
โดยมารยาทต้องมีล่ามอยู่ข้างหลัง
ใช่
นะคอยส่งให้ส่งให้ส่งให้แล้วพอเขาพูดปั๊บเนี่ยล่ามจะต้องส่งต่อ
<laughs> ครับ
นะฮะนั่นแหละแต่พอเป็นกันเองเข้าพูดได้ครับ
พูดได้
ฝรั่งเศสนี่เห็นชัดเลย
<laughs> ครับ
นะแม้แต่อาจารย์มหาลัย
อ่า
ผมไปฝรั่งเศสเนี่ย คุยกับครูบาอาจารย์
ครับ
ไม่ยอมพูดภาษาอังกฤษ ไม่ยอมพูดแต่ภาษาฝรั่งเศส
<laughs> ครับ
นะอ่าพอคบกันไปนานๆเฮ้ยเขาพูดเก่งนี่
<laughs> คือคนต้องมีศักดิ์ศรีต้องนะ
อ่าอ่า
ครับ ตอนนี้เราเรามัวแต่ไปไปติดอยู่ว่าถ้าอยากเป็นอินเตอร์ต้องพูดอังกฤษต้องอะไรแล้วก็ไปเรียนเขาหมด
เออ ใช่
แถมบางทีมาเก็บตังค์กันแพงๆใช้เป็นเหตุในการเก็บค่าเล่าเรียนแพง
เออ ใช่ใช่ ผมบอกลูกศิษย์หลายๆคน บอกคุณพ่อเนี่ยนะ จบมหาลัยในภาษาอังกฤษไม่กระดิกหูนะนะแล้วทำไมหลายๆคนตอนหลังถึงบอกว่าคุณพ่อพูดภาษาอังกฤษเพราะนะ อะไรที่เราเกี่ยวข้องเราต้องพยายาม ปรับปรุงทุกอย่างไม่ใช่ไปตามเขาแล้วลืมภาษาไทยไม่ใช่อย่างนั้น
ๆผมผมสังเกตว่าอาจารย์
นะ
<coughs> อาจารย์มีการเรียนรู้ตลอดเวลา
ครับ
อาจารย์ไม่เคยหยุดนิ่งเลยเรื่องการเรียนรู้
อ่าใช่ครับใช่
อ่าครับผิดกับ บางครั้งเรามองเด็กเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากรู้ที่เข้ามาเรียนมหาลัยเนี่ย
เออ ผมพูดอยู่นะ
นะ
ว่าอย่าทำตัวเหมือนม้าที่เขาปิดตาอย่างเงี้ยนะฮะ ขอให้เปิดกว้าง คนแต่ก่อนถึงบอกสอนลูกหลานว่าให้เป็นคนที่รอบรู้
ครับ
ไม่ใช่เป็นคนรู้อย่างเดียวต้องรอบรู้ด้วย
นะ แล้วเหมือนกับคนโบราณเนี่ยเขาเรียนครบทุกอย่างจริงนะผมสังเกตว่าอย่างท่านอดีตนายกชาติชายเนี่ย
อ่า
พอเขาเปิดบ้านเนี่ยเขียนภาพก็สวยเล่นดนตรีก็ได้ขี่ม้าก็ได้
อ่า อ่า
คือเหมือนกับว่า แต่ก่อนนี่การเรียนเนี่ยเรียนเพื่อเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
ครับ
เป็นเจน t l e แมน
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้ยังกับว่ากลายเป็นว่าเรากำลังผลิตน็อตตัวหนึ่งเฟืองตัวหนึ่งไปป้อนให้กับโรงงานอุตสาหกรรม
เออ ใช่ครับ